สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เราอยู่ใน map ดับดับเย็บเย็บ Battle ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวไททัน2ตัวนี้นะครับผมจะเป็น Titan Clockman แล้วก็ Titan Cameraman นะซึ่งผมซุ่มเล่นมาสักพักแล้วนะครับผม ก่อนที่ไปดูคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคลิปนี้ผมขอสัก 2,500 ไลค์ละกันทุกคนอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปเริ่มดูความสามารถของมันนะครับผมเดี๋ยวใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ผมจะแจกโค้ดนะเดี๋ยวทุกคนใส่ตามผมเลย วิธีในการใส่โค้ดนะครับผมให้เรากดมาตรงที่หน้า shop นะแล้วก็เลือกอันสุดท้ายเลยครับโค้ดแรกครับจะเป็น Titan TV Man 2.0 นะครับเราใส่ไปแล้วเราจะได้มา 3,000 เพชรนะโค้ดต่อมาครับ 40,000 ไลค์นะเราก็จะได้มา 10,000 เพชรโค้ดต่อมาครับ 20,000 ไลค์เราก็จะได้มาอีก 10,000 เพชรนะครับนี่ก็จะเป็นโค้ดทั้งหมดที่สามารถใส่ได้นะตอนนี้นะเราจะได้มา 25,000 เพชรสามารถมาสุ่มแล้วก็เริ่มต้นเกมได้เลยนะครับผมถ้าเราจะเอาพวก mythic เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหายากมากๆเลยนะ rate มันจะอยู่ที่ 0.25% นะสำหรับพวก mythic ธรรมดาส่วนไอ้เจ้าพวกนี้ที่มันเรืองแสงนะครับผม Titan TV Man Titan Cameraman 2.0 หรือว่า Titan Speaker Man 2.0 เนี่ยมันจะอยู่ที่ 0.05 ซึ่งออกยากมากๆเลยนะใครที่สุ่มแล้วได้ก็ถือว่าเริ่มต้นเกมได้ดีนะครับเดี๋ยวผมลองสุ่มดูนะดูดิคือแบบเราต้องซื้อไอ้น้ำยา super luck เว้ยในการสุ่มแล้วก็เก็บเพชรไว้เยอะๆนะก็ได้ตัว Legendary มา1ตัวนะครับผมไอ้เจ้าตัวนี้คือตัวอะไรวะ Lake TV Man 1.0 นะแล้วก็สุ่มอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหเฮ้ย ID นี้โคตรเกลือเลยสุ่มไปอีกหนึ่งครั้งโอ้สีแดงไม่ออกเลยคือไอตัวหลักของผมอ่ะผมสุ่มครั้งเดียวผมก็ได้ไอตัว mythic เลย <laughs> ไอ้ตัวนี้โคตรเกลือเลยทุกคนแล้วก็เมื่อเราสุ่มครบ30 ครั้งนะครับมันก็จะมีการันตีขึ้นมาผมก็กดไปเลยการันตีมาเป็นโอ้โห ID เฮียนี่มันเกลือจัดได้มาเป็นAssassin Deal Man นะครับผมก็นี่ก็คือในส่วนของโค้ดนะใครที่โชคดีก็จะได้ mythic ส่วนใครที่ดวงแบบผมก็จะได้ไอ้พวกนี้ละกันก็พอเล่นได้นะครับผมสำหรับตัว Legendary นะแล้วก็เพชรของเกมเกมนี้ครับค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะแต่มันก็ไม่ได้หายากอะไรมากวิธีแรกในการที่เราจะหาเพชรได้ครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี้ในโหมดของ Infinity นะครับผมทุกๆกี่ wave เนี่ยทุกๆ 40-50 wave เราสามารถมาเคลมรางวัลตรงนี้ได้นะ wave ที่สูงสุดจะเป็น510 wave นะเราจะได้มา 1,400 ส่วนพวก 15 wave 30 wave แบบนี้มันก็จะได้มาเป็น 600 800 1,000 1,200 เพิ่มมาครั้งละ 200 นะครับผมก็รีทุกๆ 7 วันนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็น weekend reward แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ครับ นั่นก็คือการ defeat boss นะ ทุกๆ 20 นาทีจะมีบอสมาแล้วก็เราเข้าไป defeat ซึ่งมันไม่ได้ของอะไรเยอะเลยนะ ได้ของน้อยมากๆเลยอะถ้า damage ไม่สูง มันก็จะได้ของรางวัลที่ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับผมไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่นะสำหรับเจ้าบอสตัวนั้น แล้วก็โหมด AFK ครับ สามารถได้เพชรแล้วก็ได้เงินด้วยนะ แถมยังได้กล่องมาเปิดอีกด้วย ซึ่งถ้ามีคูณ2เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะสำหรับ AFK นะ คูณ 2 มันจะอยู่ในราคาที่เท่าไหร่วะ มันจะมี game pass AFK อยู่ครับ แต่ผมหาไม่เจออะมันจะอยู่ในราคา 399 Robux อะทุกคน ก็สามารถส่ง gift ได้นะครับ โอ้ แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย Extra 6,999 Robux เราจะได้ไททันตัวนี้เหรอ แล้วก็ได้อีกหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสน200,000 gem เฮียได้เยอะจัด โอ้ยทำไมมันได้เยอะขนาดนี้วะ Limited One Time ด้วยครับ สุดยอดเลย แล้วก็วิธีสุดท้ายที่ผมรู้นะครับผมนั่นก็คือการเปิดกล่องนะครับผมทุกครั้งที่เราเปิดกล่องมันก็จะมีโอกาสที่จะได้เพชรมันต้องเป็นกล่องระดับเจ้าตัวนี้ขึ้นไปครับเนี่ยระดับแรกขึ้นไปนะมันก็จะเปิดมาแล้วจะได้เพชรส่วนพวกกล่อง mythic อะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะออกเป็นชิ้นส่วนของ mythic ด้วยนะครับผมพวก Legendary พวก mythic อะไรเงี้ยซึ่งเมื่อเราสะสมชิ้นส่วนครบ 8 อันเราสามารถที่จะมา unlock พวกไททันแบบนี้ได้นะนี่เดี๋ยวผม unlock ให้ดูเลยครับเห็นไหมสามารถมา unlock แบบนี้ได้เลยนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะสำหรับการเปิดกล่องก็สามารถที่จะไปลง AFK ได้นะในโหมด Infinity เพราะว่ามันจะ drop กล่องเยอะที่สุดแหละสำหรับโหมดนี้ เจ้า 2 ตัวนี้กันนะครับผมบอกจะรีวิวไม่ได้รีวิวสักทีนะตัวแรกครับจะเป็น Titan Clockman 1.0 ครับเลือดจะอยู่ที่ 520,000 นะครับผม damage จะอยู่ที่ 22,260 ระยะแรงจะอยู่ที่ 25 เลเวลอยู่ที่ 150 ต้องใช้เงินในการอัพเยอะมากๆเลยนะ ต่อมาครับจะเป็น Titan Cameraman 1.0 เลือดจะอยู่ที่ 650,000 เลือดเยอะมาก แต่ damage เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมเจ้าตัวนี้เป็นตัวแทงนะ damage จะอยู่ที่ 9,700 ระยะแรงจะอยู่ที่ 25 นะครับผม damage ไม่ค่อยดีเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้ อาจจะต้องเอาตัวอื่นมาเป็น damage หลักนะครับ อย่างพวก Legendary อะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวแรกนะครับ นั่นก็คือ Titan Cameraman 1.0 นะเสกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ มีเกาะนะ อันนี้ก็ act ทำไมไม่รู้ แล้วก็ skill ที่ 2 ครับ เจ้าตัวพวกนี้มันจะมี 2 skill นะทุกคนนี่ก็คือ skill ที่ 2 นะ สามารถที่จะไล่เผาทุกคนใน map ได้นะ แล้วก็จะเอาโล่มาโจมตีเป็นการโจมตีแบบปกติเดินค่อนข้างที่จะช้านะครับ ค่อนข้างที่จะเท่นะสำหรับการใช้โล่ฟันเอาเรื่องอยู่ แถมตัวใหญ่มากๆเลย ก็จะเอาเป็นไอ้นี่ละกัน นี่คือท่าโจมตีของมันครับดูอีกรอบนึง ไล่เผาศัตรูนะระยะค่อนข้างที่จะ ไม่กว้างเท่าไหร่สำหรับเจ้าตัวนี้ในการเผานะผมว่า มันทำ damage ได้ไม่ดีอะแต่ถ้าเอาเป็นตัวแทงนี่พอได้อยู่ตัวต่อมาครับจะเป็น Titan Clockman นะเมื่อเราเสกมาจะเป็นอย่างนี้ครับ skill แรก โยนวงแหวนออกไป skill ที่2ครับจะสร้างวงแหวนกาลเวลาออกมานะซึ่งจะหยุดศัตรูทั้งหมดครับแล้วเมื่อวงแหวนจบลงจะทำ damage แก่ศัตรูนะครับถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโหดนะสำหรับเจ้า Clockman ตัวนี้เจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวแทงเหมือนกันนะครับไม่ใช่ตัว damage นะ เอาเป็น reward drop แล้วกัน ดูการโจมตีอีกรอบนึงครับ โยนวงแหวนออกไปแล้วก็แช่แข็งศัตรู อันนี้แค่โจมตีแบบปกติ นี่ก็คือ2ตัว mythic ที่ผมได้มานะก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยปกติ mythic มัน แทบไม่ค่อยออกเลยมันต้องรีหลายตัวมากๆเลยถึงจะได้มาแล้วก็เราสามารถเล่นคู่กับเจ้าตัวนี้ได้ครับสำหรับเจ้า Clockman นั่นก็คือ Clockwoman ครับเจ้าความสามารถของเจ้า Clockwoman เนี่ยมันเป็นตัว heal นะทุกคนมันจะ heal เพื่อนเรานะแล้วก็ทำ damage แบบนี้ยิงปืนนี่เป็นปืนที่เรา มีอยู่นะตอนนี้ก็บังเอิญสุ่มได้มานะครับ ก็อย่าให้เจ้า Clockwoman ตายนะถ้าเจ้า Clockwoman ตายมันก็จะไม่มีตัว heal นี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของ map ดับดับเย็บเย็บ Battle แล้วนะทุกคนเป็น map ที่ค่อนข้างสนุกพอสมควรนะคือผมไม่ได้เล่น map Anime Vanguard เลยเว้ยผมเอาเวลามาฟาร์ม map นี้ซะส่วนใหญ่นะครับผมมันค่อนข้างที่จะเล่นง่ายแล้วก็ casual สุดๆไปเลยนะไม่ฟาร์มหนักเหมือนพวก Anime Vanguard นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการ AFK นะก็สามารถมาเล่น map นี้ได้เพราะว่าโหมดเนื้อเรื่องมันมีการ AFK ด้วยนะครับผมเราสามารถกด auto แล้วมันก็จะ run เนื้อเรื่องไปให้เราจนกว่า เราจะสู้ไม่ไหวนะเพราะว่าถึงผมจะมี2ตัว mythic แล้วก็1ตัว heal เว้ยแต่ผมผ่านได้ถึงด่านที่37เท่านั้นครับเพราะว่า ยิ่งด่านสูงขึ้นเลือดมันยิ่งเยอะขึ้นนะแล้วก็ตัวที่ผมมีมันไม่ใช่ตัว damage นะครับผมคลิปนี้ก็คงประมาณแค่นี้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วยล่ะ